สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ในผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 2929 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 0303 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 103 103 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำงวดวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยปกติ ได้รับเงินกันทุกคนเลยจ้า ฝากไว้ในได้จ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอย VIP สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า